สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของชิบะอินุนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ยังคงเกาะติดตามนะคะการแบ่งปันของหัวหน้านักพัฒนานั่นเองเกี่ยวกับชิบะเลียมนะคะช่วงนี้ก็มีการเคลื่อนไหวของหัวหน้านักพัฒนาค่อนข้างบ่อยนะคะจากทวิตเตอร์นั่นเองก็ทำให้นักข่าวไปเขียนข่าวเยอะแยะมากมายค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามนะคะนอกจากนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับนะคะอื่นๆอีกนะคะที่เกี่ยวกับชิบะเดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะดิฉันจะอ่านสดนะคะไม่มีการเตรียมใดๆนะคะฉะนั้นถ้าอ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะก่อนที่จะไปดูค่ะก็มีนะคะมีสิ่งที่จะต้องแจ้งเตือนทุกครั้งค่ะ
คลิปนี้ไม่ใช่แนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจอย่าลืมความรู้ความเสี่ยงข่าวสารค่ะ
เรามาดูข่าวก่อนนะคะทุกคลิปดิฉันจะต้องมีภาพนะคะเป็นข้อความแจ้งเตือนหรือคำพูดของดิฉันนะคะ2อย่างนะคะเรามาดูเรื่องตลาดสักเล็กน้อยค่ะตอนนี้เริ่มแดงนะคะมาดูราคาลูน่าค่ะขออภัยมาดูราคาชิบะตอนนี้ลบอยู่ที่ 1.6 นะคะ ราคาล่าสุดอยู่ที่749ค่ะนะคะแรงอยู่ที่18เม็ดเงิน 4.41 billion นะคะนะ volume เริ่มลดลงมาแล้วนะคะสำหรับชิบะนะคะ เราไปดูข่าวแรกกันเลยค่ะข่าวนี้ค่ะข่าวนี้เป็นหัวหน้านักพัฒนาได้มีการทวิตพูดถึงความน่ารักของขวัญ นะคะอะไรบางอย่างค่ะนะคะเพราะเวลาเขาทวิตเขาไม่ได้บอกความชัดเจนนั่นเองนะคะ Kusama หัวหน้าโครงการชิบะพึงบอกใบ้เกี่ยวกับการพัฒนาที่กำลังจะมาถึงเกี่ยวกับชิโอชิผ่านนะคะการโพสต์ทวิตเตอร์ที่เป็นความลับของเขานะคะ ในทวิตล่าสุดนะคะของนะคะชิบะหัวหน้านะคะ Kusama ได้ล้อเลียนนะกรณีการใช้งานใหม่ของชิโอชิปโดยร่วมมือกับหน่วยงานนะคะก็คือแคนพายและโครงการโช เทคโนโลยีนะคะ by Idea AI นั่นเองนะคะ Kusama โพสต์ข้อความที่เป็นความลับบนทวิตโดยบอกใบ้เป็นในว่าสิ่งที่น่ารักกำลังจะมาถึงนะคะชิโอชิปซูนกระตุ้นให้เกิดการคาดหวังเกี่ยวโครงการหรือการอัปเดตที่กำลังจะเกิดขึ้นวิดีโอที่มาพร้อมกับทวิตทำให้ผู้ติดตามสนใจมากขึ้นนะคะนี่ก็ข่าวค่ะนะคะข่าวนี้ก็มาจากการทวิตของหัวหน้าค่ะแต่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ได้สื่ออะไรที่ชัดเจนเลยนะคะได้แต่บอกว่ากำลังจะมาส่วนข่าวนี้บอกว่าหัวหน้า ผู้พัฒนากล่าวสิ่งที่น่ารักกำลังจะมาก็ข่าวเดียวกันอีกนะคะ ก็เนื้อหาไม่ต่างกันผู้นำ ชินะผู้นำนะ ชิบะนั่นเองอัปเดตน่าตื่นเต้นกับนะชิโบชิสร้างความคาดหวังในชุมชนบางคนแสดงความกังวลเกี่ยวกับความ คืบหน้าของชิบะเรียมนะคะนี่ก็คือสิ่งที่นะคะเป็น marketing นะธรรมชาติค่ะนะคะ ชิบะ ข้อดีของชิบะเลยคืออะไรรู้ไหมคะ marketing นะคะมีชุมชนมี dev และการตลาดดีค่ะ รวมถึงมีปลาวาฬค่ะนี่คือข้อดีเลยเหรียญไหนมีปลาวาฬนี่แหละมันไม่ตายง่ายค่ะนะคะมันจะมีโอกาสปั๊มได้นั่นเองนะคะเรามาดูข่าวนี้ต่อการเปิดตัวชิบะเลียมของชิบนขอบฟ้าเป็นเหตุการณ์สำคัญครั้งประวัติศาสตร์ชิบะพร้อมที่จะทำลายศูนย์หรือไม่นะคะข่าวนี้ช่วง20 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะโพสต์หัวข้อข่าวเท่านั้นนะคะเนื้อหาข่าวไม่มีนะคะเมื่อนะฉะนั้นเป็นเฉพาะหัวข้อข่าวค่ะเราไปดูข่าวอื่นต่อเลยค่ะ ชิบะให้คำแนะนำในสิ่งที่น่ารักสำหรับนะคะชิ NFT ค่ะรายละเอียดนะคะชินะคะนำคำใบ้ที่น่าประทับนะประหลาดใจสำหรับชุมชนชิบะค่ะ ชินะคะชิบะอินุหัวหน้ากุซาม่าได้บอกใบ้ถึงสิ่งที่น่ารักที่ เข้ามาสำหรับนะคะชิโอชิปโอ้โหข่าวเนื้อหาข่าวเดียวกันหมดเลยนะคะฉะนั้นนะคะโทเค็นแบบ No Fungible Token NFT ที่สร้างขึ้นโดยชิบะนั่นเองนะคะก็เป็น เมื่อวานนี้ AI นะครับพวกข้างเทคโนโลยีของเราได้พูดถึงกรณีการใช้งานของชิโอชิปใหม่นะคะเป็นเหรียญใหม่ของชิบะอินุนั่นเองที่จะสร้างผ่านบล็อกเชน บล็อกเชน layer ที่2นะคะได้วางแผนนะคะเรื่องนี้ไว้นะคะชิบะโอชิป work ดังนั้นจึงพูดได้อย่างปลอดภัยสิ่งที่น่ารักกำลังจะมานั่นก็คือหัวหน้าก็มีการแบ่งปันนั่นเองนะคะ กูสามารถแจ้งเตือนชุมชนชิบะแม้ว่าจะมีความคาดหวังสูงสำหรับสิ่งที่น่าประหลาดใจแต่ตามปกติกูสามารถได้แจ้งเตือนชุมชนเกี่ยวกับโทเค็นหลอกลวงเหรียญความคิดที่ไม่ดีซึ่งพยายามทำให้นักลงทุนเข้าใจผิดนะคะฉะนั้นก็ต้องระวังนะคะหากมีชื่อเหรียญคล้ายๆชิบะนะคะไปขายก่อนนะคะเพราะชิบะเลียมชิบะอินุยังไม่มีเหรียญใดๆนะคะเพราะนะบล็อกเชนยังไม่เสร็จนะคะเรามาดูข่าวนี้ต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงชิบะและก็ เหรียญอื่นๆปลอดภัยในดัชนีฮ่องกงที่โดดเด่นค่ะข่าวนี้ก็มาจากประเทศฮ่องกงนั่นเองนะคะก็หนึ่งในนั้นก็มีเหรียญชิบะ list เข้าไปในกระดานเทรดต่างๆด้วยนะคะฮ่องกงไวโทนะคะแอสเซนนะ คอนเซอร์ เทิร์นนะคะถ้าเรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัยได้ประกาศที่สำคัญโดยเปิดเผยถึงการเปิดตัวดัชนีสินทรัพย์เสมือนที่ได้รับการคาดหวังอย่างสูงดัชนีมีเป้าหมายเพื่อรวบรวมประสิทธิภาพสกุลเงินดิจิตอลต่างๆให้นักลงทุนท้องถิ่นได้เห็นภาพรวมที่ครอบคลุมตลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งดัชนีรวม3สกุล ที่โดดเด่นก็คือชิบะ XRP และก็นะ ADA นั่นเองนะคะเราไปดูข่าวอื่นต่อเลยค่ะนะ ข่าวนี้พูดถึงชิบะกลับมาสนับสนุนอะไรต่อไปนะคะชิบะกลับสู่แนวรับที่แข็งแกร่งหลังจากพยายามทะลุผ่าน ไม่สำเร็จนะคะข่าวนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับราคานั่นเองนะคะ ราคาชิบะได้รับความสนใจนะคะเนื่องจากราคาพุ่งขึ้นอย่างน่าประหลาด ประทับใจจากนะคะจากจุดต่ำสุดนะในท้องนะคะก็คือ0 5ตัว665 ดอลลาร์ในโทเค็นได้รับผลประโยชน์เพิ่มขึ้นประมาณ 30% นะคะซึ่งสร้างความสนใจใหม่ให้ชุมชนคริปโตอย่างไรก็ตามกันกับตัวอย่างรวดเร็วที่ระดับราคา0 5ตัว840 ซึ่งสอดคล้องกับแนวต้านเส้นค่าเฉลี่ยที่ นะคะแบบ Exponential นะคะก็คือ EMA 50 วันนั่นเองทำให้ชิบะกลับมาที่ระดับแนวรับ EMA 21 วันวิถีระยะสั้นของชิบะขึ้นอยู่กับว่าสามารถอยู่เหนือระดับแนวรับหลักนี้ได้หรือไม่นะคะ EMA มีความสำคัญในการวิเคราะห์ทางเทคนิค เนื่องจากตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงราคาล่าสุดมากกว่าค่าเฉลี่ยนะคะเคลื่อนที่อย่างง่าย พวกเขาให้น้ำหนักกับจุดข้อมูลล่าสุดมากขึ้นซึ่งทำให้มีประโยชน์อย่างยิ่งในตลาดที่มีการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเช่นสกุลเงินดิจิตอลระดับ EMA 21 วันมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชิบะการรักษาแนวรับนี้อาจกระตุ้นความสนใจในการซื้อเพิ่มเติมและให้โมเมนตัมที่จำเป็นสำหรับเหรียญมินเพื่อท้าทายแนวต้าน EMA 50 วันอีกครั้งการทะลุผ่านระดับนี้ได้สำเร็จอาจสร้างเวทีนะคะสำหรับแนวโน้มขาขึ้น ที่สำคัญนะคะนี่ก็คือการวิเคราะห์นะคะ บีบูนนะคะอยู่ในสปอร์ตนะคะนี่เหรียญอื่นนะคะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ ชิบะและ XRP ได้รับการยอมรับนะคะนั่นก็คือข่าวฮ่องกงข่าวเดียวกันนะคะข้ามนะคะ ชิบะนะคะ Army New ชิบะเรียมและ Work Paper นะคะปฏิวัติการกระจายอำนาจและเปลี่ยนแปลงโลกนะคะ ในข่าวนี้นะคะเวลาที่น่าตื่นเต้นรอคอยอยู่ข้างหน้าสำหรับชุมชนชิบะเมื่อชิ้นส่วนนะคะจิ๊กซอว์นะคะชิ้นสุดท้ายเข้าสู่ปูทางสู่การเปิดตัวของชิบะเรียมความคาดหวังยิ่งนะคะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นด้วย คำมั่นสัญญาว่าจะมีเซอร์ไพรส์หนึ่งหรือสองอย่างที่จะเกิดขึ้นก่อนการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ของชิบะเรียมนะคะนอกจากนี้การเปิดเผยเอกสารที่น่าจะสนใจนะคะเอกสารน่าสนใจก็คือ World Paper ซึ่ง ให้การตรวจสอบที่ครอบคลุมเกี่ยวกับระบบนิเวศชิบะโทเค็นนะคะ ผลิตภัณฑ์แผ่นฟอร์มบริการและแผนระยะยาวที่มีวิสัยทัศน์สำหรับการกระจายอำนาจอย่างสมบูรณ์ในขณะที่ชิบะรอคอยการพัฒนาเหล่านี้อย่างใจจดใจจ่อนะคะ เห็นได้ชัดว่าชิบะไม่ได้เป็นเพียงโครงการแต่เป็นการเคลื่อนไหวที่มุ่งมั่นที่จะสร้างผลกระทบที่ยั่งยืนต่อโลกค่ะนะคะชิบะเลียมแสดงถึงความสำเร็จครั้งสำคัญสำหรับชุมชนชิบะ การมาถึงที่กำลังจะมาถึงนี้บ่งบอกถึงแนวคิดการปฏิวัตินะคะที่สามารถกำหนด ภูมิทัศน์การกระจายอำนาจใหม่ ในฐานะชิ้นส่วนที่หายไปของจิ๊กซอนะคะชิบะเลียมมีเป้าหมายที่จะสร้างรากฐานชิบะไว้อย่างมั่นคงนะคะมั่นคงและขับเคลื่อนโครงการไปสู่ความสำเร็จนวัตกรรมใหม่ๆด้วยคำสัญญาที่ว่าเซอร์ไพรส์อีก1ใน2อย่างนะคะความตื่นเต้นรอบๆชิบะก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะนี่ก็คือข่าวที่มีการแบ่งปันนั่นเองนะคะจากนะคะลูซี่นะคะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะเกือบพันล้านชิบะถูก เผาในสัปดาห์ที่ผ่านมานี่คือพื้นที่ที่เป็นไปได้สำหรับการเผานะคะสรุปก็คือยอดที่เผาที่ผ่านมาค่ะก็รวมแล้วนะคะก็ประมาณ700กว่าล้านเหรียญชิบะนะคะ ประมาณ69รายการนะคะที่มีการไปทำในรายการเบิร์นนั่นเองนะคะก็ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คู่สามารถนำเสนอการอัปเดตครั้งใหม่ครั้งสำคัญโดยกล่าวว่าเขาตั้งใจจะจากไปนะคะข่าวนี้ก็เคยออกมาทีหนึ่งแล้วนะคะดิฉันข้ามมาดูข่าวนี้ค่ะข่าวนี้พูดถึงชิบะเข้าร่วมดัชนีสินทรัพย์เสมือนจริงของฮ่องกงก้าวสำคัญของบินคอย นะอัพเลอนั่นเองนะคะก็คือข่าวเดียวกันนะคะที่ชิบะถูก list เข้าไปใน กระดานเทรดของนะคะของฮ่องกงนั่นเองได้มีการประกาศไว้นั่นเองมีเหรียญสินทรัพย์และปรากฏว่าเหรียญ ที่โดดเด่นและเป็นเหรียญยอดนิยมก็มีเหรียญชิบะอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะข่าวนี้พูดถึง สมาชิกชิบะอันดับต้นๆแบ่งปันรายละเอียดที่รั่วไหลของคุณสมบัติที่น่าตื่นเต้นนะคะที่เกิดขึ้นนะคะการสนทนาที่ไม่ลงรอยกันรั่วไหลแผนให้เห็นถึงคุณสมบัติที่เป็นไปในระบบนิเวศของชิบะรวมถึงกลไกนะคะการ ผสมพันธุ์ในชิบะอิน Eternity นะนั่นก็คือโปรเจกต์เกมนั่นเองมันก็มีข้อมูล สนทนานะคะที่ไหลออกมาบน Discord ได้เปิดเผยฟีเจอร์ที่เป็นไปได้ระบบนิเวศของชิบะรวมถึงนะคะชิบะโอชิปและกลไกผสมพันธุ์ชิบะ Eternity นั่นเองนะคะซึ่งก็เป็นข่าวที่มีการปล่อยออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะพอดีฉันก็เคยทำข่าวไปทีหนึ่งนะคะข่าวนี้มี ก็เป็นข่าวที่นะคะมันเกิด ดิฉันก็คิดว่าน่าจะเป็นการสร้างการตลาดของชิบะหรือไม่นะคะ เป็นมุมมองส่วนตัวนะคะ สร้างเป็นการตลาดขึ้นมานั่นเองเนื่องจากราคาชิบะร่วงดาวอย่างต่อเนื่องและก็เงียบเหงานะคะพอหลังจากมีข่าวอะไรออกมาค่ะ ปรากฏว่าเหรียญชิบะก็เริ่มจะมีการดีดตัวพุ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูข่าวนี้ต่อค่ะ ข่าวนี้พูดถึงนะคะชิบะหัวหน้าผู้พัฒนากล่าวว่าสิ่งที่น่ารักกำลังจะมาข่าวนี้ก็เป็นข่าวเดียวกันนะคะ ก็ข่าวเกี่ยวกับนะคะชิบะโอ ชิปนั่นเองนะก็มาจากทวิตเตอร์ของหัวหน้านักพัฒนาที่ทวิตแบ่งปันพร้อมกับนะคะคลิปวิดีโอนั่นเองนะคะ โดยได้พูดถึงบอนไอ นะคะบอนไอแด AI นั่นเองนะคะ AI นะคะ นี่ก็คือข่าวนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ที่เกี่ยวกับชิบะอินุนะคะ นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวซ้ำๆกันนะคะเพื่อน ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องติดตามนะคะ เรื่องของชิบะเรียมเป็นหลักเลยที่ดิฉันทำข่าวทุกวันนี้นะคะ ก็คือข่าวติดตามชิบะเรียมติดตาม dev ค่ะ dev มีการเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะคะ ทีมนักพัฒนานั่นเองนะ เพราะถ้าทีมนักพัฒนาไม่เคลื่อนไหวเลยนะคะนะตรงนี้ก็ต้องเป็นห่วงค่ะนะคะ เป็นห่วงว่าราคามันจะเดินหรือไม่งานมันจะทำต่อหรือไม่นะคะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญก็ต้องคอยตามนั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับลูน่านะคะ ขออภัยสำหรับชิบะอินุนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ถ้าสะกดภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดนะคะ และก็เรียกชื่อสลับกันบ่อยมากนะคะ เพราะดิฉันจะทำข่าวชิบะหลังจากอ่านข่าวลูน่าคลาสสิกไปแล้วนั่นเองนะ ฉะนั้นก็มักจะพูดสลับกันอยู่เรื่อยนะคะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ ข่าวชิบะเลียมก็ยังไม่มีอะไรที่อัปเดตมากนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ระหว่างการสร้างอยู่นะคะ คลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ นะปิดท้ายด้วยคำเตือนอีกครั้งค่ะ
คลิปนี้ไม่ใช่แนะนำในการลงทุนนะคะ ก่อนตัดสินใจอย่าลืมความรู้ความเสี่ยงและข่าวสารประกอบนะคะ